สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหลังอาหารเช้าฝีมือพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยก็พาป้าแมวนะคะ ไปเที่ยวนะคะที่เมือง Sachseln นะคะ หมู่บ้านฟลูลีค่ะ และนี่ก็คือบ้านที่ Bruder Klaus เกิดนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ มีเวลาเปิดปิดนะคะ นี้ภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นของศาสนาคริสต์เนาะ ออกจากบ้านนี้นะคะ เราก็จะเดินไปที่โบสถ์ข้างบนนู้นนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า Bruder Klaus นี่คือใครนะคะ ก็ลองไป search หากันดูนะคะ ที่น่าสนใจสำหรับป้าแมวก็คือว่า หลังจากที่ได้ไปที่พิพิธภัณฑ์และไปอ่านประวัติแล้วเนี่ย ก็พบว่าชีวิตของ Bruder Klaus หรือว่า Niklaus von Flüe เนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับพระพุทธเจ้าของเรานะคะ วันนี้เรามีไกด์พิเศษนะคะ
พอรู้เรื่อง ตรงนี้พอรู้เรื่อง แต่เอาประวัติละเอียดอะไม่ได้ เพราะว่าพี่ไม่ใช่ ไม่ค่อยชอบอะไรขนาดนั้นไงแต่อยากรู้มันความเป็นมาแค่นั้นนะอะไรยังไงแค่นั้นแต่ให้มาบอกปีพศพศนี่สงสัยจะยากนิดนึง ชื่อคนทุกระดับ
อย่างที่ป้าแมวเคยบอกเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดอยากเห็นวิวสวยๆเนี่ย ให้ขึ้นไปที่โบสถ์นะคะ แล้วก็จะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้นะคะ และนี่ก็เป็นบ้านนะคะ ที่นิคลาสกับโดโรธีภรรยาและลูกๆของเขาทั้ง 10 คนอยู่นะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มีไกด์นะคะ พูดเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังนะคะ เราก็มาแอบฟังกับเขาด้วยนะคะ <laughs> แล้วเราก็ปิดท้ายวันไปที่สะพานไม้ที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะ สร้างในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ โดยนายทหาร 16 นายนะคะ ไม่มีเครื่องยนต์จักรกลอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วป้าแม้วกับพี่ต้อยก็ขอส่งความสุขมาให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ